ฮัลโหลฮัลโหลวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะใจแอนเฮ้ยเลีย
ยังไม่สุก
ใจแอนอย่าสิมันต้องไปไปอบก่อนลูก เราทำซี่โครงหมูอบโอ่งนะครับผมเออเราหมักมาแล้วหนึ่งคืนนะครับผม
หมักมาแล้วหนึ่งวันหนึ่งคืน กับอีกหนึ่งวัน
หมักมาเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงแน่นอนอ่ะอันเนี้ยนะครับนี่ โอ้ย มันจะไม่เข้าเนื้อได้ยังไงเนี่ยเนี่ยเราหมักมาขนาดนี้นะครับ
ตั้งแต่เมื่อวาน
อืม
เมื่อวานตอนบ่าย
อืมเมื่อวานในบ่ายจนถึงบ่ายอีกวันหนึ่งเนี่ย ถึงเย็นเลยนะเมื่อวานบ่ายถึงเย็นเลยอ่ะ
สี่
คือเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะพูดง่ายๆนะครับ พอช่วงบ่ายมันก็ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมาถึงตอนเย็นเลยห้าโมงเย็นเลยอ่ะ อ่ะมาดูไฟนี้ ไฟนี้ก็ เตาก็เริ่มระอุแล้วครับ แล้วเราก็มี เขาเรียกอะไรนะหมูสามชั้นใช่ไหม อบอ้อยอบชั้นอ้อยนะครับที่เราซื้อมาจากเยาวราชนี่อันนี้ก็อยู่ในตู้เย็นมาน่าจะ ครึ่งปีได้นะครับเกือบปีได้นะอ่าเราก็มาอบด้วยนะครับได้เวลา จัดการสักทีอ่า ทะลุไหม แข็งแข็งจะฝั่งนู้นดีกว่า จะฝั่งนู้นดิด้านนู้นดิแต่ด้านนู้นเกี่ยวเข้ามาเนี่ยเออ ก็ฝึกทำกันนะครับนี่ครั้งแรกนะคือตอนแรกเราตัดซี่โครงแบบเป็นท่อนๆนะมันเล็กนะเราก็เอาแบบว่าซี่โครงชุดใหญ่เลยอย่างเงี้ยนี่ยังไม่หมดไม่ครบท่อนนะนี่ตัดมาครึ่งแล้วเนี่ยจริงๆมันยาวกว่านี้นะเป็นคือทั้งครึ่งตัวหมูเลยนะใช่ เอางั้นเหรอ
ก็อันนี้มันหมูโค้งแต่อันนี้มันตรงมันไม่ได้
งั้นก็ฝั่งนี้ดิ ฝั่งนี้ดิ ลองฝั่งนี้ดูเออฝั่งนี้ดูเกี่ยวอะไรเงี้ย
อย่างนี้ก็ได้มั้ย นอนนอน
นะ นี่ฝั่งนี้ดีกว่า ลองดูลองดูไม่เป็นไรใจเย็นๆไม่ต้องรีบ เกี่ยวไปเลยเออเกี่ยวนู้นเนี่ยเออ ตรงร่องพอดีเลย มันจะเข้าง่ายกว่าใช่ มันร่องพอดีตรงนี้มันกระดูกเยอะ ตรงหัวนี่มันกระดูกเยอะ ตรงนั้นมันพอดีร่องซี่โครง มันไม่ใช่ซี่โครงเปื่อยนะคงไม่หลุดหรอก เห็นไหมค่อยขยับเข้าไปแรงนะ อ่ารู้ละโอเค ไป เลิศเลิศเลิศ เลิศเลิศ เราห้อยขอบของเนี่ยแหละครับ โอเค
มันจะไม่ไหม้เลย
ลองดูไม่เป็นไรไม่ก็ไม่ได้ไป ลองดูลองดูจับเวลาเท่าไหร่ จับเวลาเท่าไหร่
สิบนาทีก็เปิดดูทีนึง
สิบนาทีเหรอ
เพราะว่ามันมันมันไหม้อะ
เออสิบนาทีเลยเหรอ
เผื่อจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนฝั่ง
สิบห้านาทีแล้วกันเราจับเวลาสิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวมาเปิดดูอีกทีนึง โอเคครบสิบห้านาทีแรกแล้วนะครับ เราจะเปิดดูหน่อยว่าหน้าตาจะเป็นเช่นไรพามพามพาม โอ้ ไม่ไหม้ ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมา ทาน้ำสมัครเขาหน่อย โอเคตรงนี้ เพิ่ม
จะไม่ได้ใส่
มา เราจะมา ทาน้ำหมักเขาหน่อย ใช่ หน่อย ยกขึ้นได้เลย
ให้มัน
ดูดีนะ ดูดีอยู่ อืม จะจับตรงนี้ร้อยจับได้ ตังไม่ตังเลย ต้องคอยดูถ่านด้วยด้วย จริงๆเปิดนี้น่าเติมถ่านเลยเนี่ย มาอีกด้านหนึ่งด้านในว้าวดูดีดูดี ดูดี วางนอนลงเลยเด็ก เออวางนอนเลยนั่นแหละวางทาไปแล้วนอนเลยตรงนั้นลุกเลยอ่ะ อะไรเดี๋ยวเกี่ยว โอเค เติมถ่านก่อนเกี่ยวไว้เกี่ยวไว้เออเอาเลย ตกลงเรายังจะไม่เติมถ่านนะครับเพราะเราดูถ่านแล้วถ่านยังแรงอยู่นะครับ ถ่านยังแรงอยู่อีกสิบห้านาทีเราค่อยมาเติม ต้องไม่ให้หลุดเออต้องไม่ให้หลุดเวลามา ทาน้ำน้ำหมักอะ จับลงไปโอเค เปิด เปิดกลับด้านไหมด้านเดียวก่อน โอเค ลอง ลองลอง โอเค ปิดฝาเออ อีกสิบห้านาทีครับ สิบห้านาทีรอบที่สองโฟกัสด้วยนะ เริ่มเป็นไงล่ะ โอ้โห ดูหน้าดูตาหน่อยสิเวิร์บ เป็นไงครับ
เอาต่ำลงหน่อย เออนั่นน่ะ
โอ้โหมันขยับได้นะ
น่ากินอ่ะ
ทางนี้ทางนี้แผนมาแผนมามาทาก่อนมาทาก่อนเริ่ม เริ่มนะครับโอ้โหโดนแดดสีสวย ว่าไง ใจแอนเห่าคนสวยได้ไง นะ เดี๋ยวเหอะ เอาหยุดก่อนเลย นี่ก่อน เพิ่มแอนตามมานะ เริ่ม จะขาดไหมเนี่ย ส่วนนี้ ส่วนพันอ้อย เพิ่ม อืม ได้เลยเหรอ หยุดยังปิดฝาขาดไปนะ สิบห้านาทีรอบที่สามพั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 ม ดูซิดูซิ เริ่ม โอ้โหเป็นไงสีสันในกล้องดูสวยไหม
สุดยอด
นะ
เปลี่ยนกลับด้านเลยไม่ต้องทานแล้ว
อืมไม่ท้าเหรอ
หิวแล้ว
อะไรวะ อย่างวะ
ระวังนะคะ
โอ้โหมันย้อยมันหยด มันเยิ้ม โอเค ไหนดูนี้ดิเริ่ม
อืมอันนี้กินได้แล้วมั้ง
อืม ถ่านหมดแล้ว
โอเคเติมทาน
เติมถ่านหน่อย
ก่อนนะ
เริ่มเติมถ่านเรียบร้อย เดี๋ยวอบอีกหนึ่งรอบสุดท้ายนะครับ บายเออ จะได้กินไหมเนี่ยวันนี้เฟรโอเค รอบสุดท้ายนะครับลืมไปหน่อยนานไปหน่อยดูซิไม่ไม่ไม่เด้อ เพิ่ม
ไม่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 
ไม่ไม่ไม่เด้อเอานี่ออกมาก่อน นี่ไอ้เชี่ย โอ้โห
สีแบบว่าลูกครึ่งมาก
โอ้โหร้อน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 
ว้าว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 
อันนี้ปึ๊บ
ไม่ไหมอ่ะ
ที่โครงหมูของเรา
ว้า
โอ้โหสี
ว ยอดยอด
กรอบเกรือบกรอบเกรือบ
กินได้ยังอ่ะสุกยังอ่ะ
สุกแล้วอย่างนี้ไม่เหลือแล้ว อืม วางลงไปได้ไม่ต้องปิดฝา
โอเค
โอเค ผ่านครับผ่าน
กินได้ไหม
หอมมากินหอมอ่ะ
หิวอ่ะ
เลิศมากเลยจ้ากดไปยังกดไปยัง
ยังยังอย่างนี้ก่อนอย่างนี้ก่อนโอ้ย
โอเคว้าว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  เราจะมาผ่าออกเป็นซี่ๆเลยนะครับ เราทิ้งให้แบบว่าหายร้อนหน่อยนะครับมันจับไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โหข้างในแบบว่าสุกกระดูกอ่อนฉ่ำจุยซี่
ฉ่ำฉ่ำ
จุยซี่จุยซี่ ครับครับ อันนี้สองซี่เหรอเนี่ยมีกระดูกสองอันเหรออ๋อแล้วกระดูกเดียวเนี่ยสองกระดูกอันเนี้ยโอ้โห จกข้าวเหนียวอ่ะจกข้าวเหนียวอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อจะให้เทสเลยเหรอโอ้โห กะถ่ายเฉยไม่ได้กะแค่กินเลยนะเนี่ย อืม ยังไงอ่ะ
หลักแทะแทะ
อุ้ยร้อนเนี่ย อุ้ยร้อนเหมือนกันนะเนี่ย
จับแล้ว
อืม
นุ่มไหม
อืมอืมอืม อืม อืมอืมนี่นี่อืม อืม อืมอืมอร่อยว่ะ อืม ไม่เหนียวเลยอ่ะ
นุ่มไหม
อืม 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 อืม